ไอ้ตายสิ มันก็แน่อยู่แล้ว เห็นอยู่ชัดๆว่าฉันเป็นผู้ชายนะ
อ๋อ ก็ใช่อยู่ มีใครเคยบอกนายไหม ว่าหน้านายดูเหมือนผู้หญิงมากเลย
เออเออก็ใช่อยู่อะ
ขนตาของนายก็ยาวมาก รูปร่างของนายก็ดูบอบบางเอามากๆ ฉันคิดว่าทุกคนก็คงมองนายไปในทางนั้นน่ะนะ
ฮะหัวใจฉันแทบจะหลุดออกมาเลย
มันก็ไม่ได้ดูเหมือนนายไม่ได้ออกกำลังกายหรอกนะ
ขอบใจ
มีอะไรเหรอ
อืมไม่มีอะไร ฉันแค่รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมาที่ฉันอยู่นะ <laughs> บางทีฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้
เซซิเลีย เธอน่ะเป็นยังไงบ้าง
อะอ๋อ เธอก็สบายดีอะ
งั้นสินะ ดีแล้วล่ะ
ทำไมนายถึงอยากเจอเซซิเลียล่ะ
ทำไมน่ะเหรอ
ฉันก็อยากรู้มาตั้งนานแล้วเหมือนกัน ในเกมออสการ์ไม่ได้สนใจในตัวเซซิเลียเลยนี่นา อันที่จริงเขาไม่เคยต้องการให้เธออยู่ในสายตาเขาเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เธอนั่นแหละเป็นคนเดียวที่คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ฉันไม่คิดว่าเซซิเลียจะมาขวางทางของนายหรอกนะ แต่ถ้านายต้องการแล้วก็เซซิเลียก็จะไม่มาให้นายเจออีก เป็นไปได้ไหมที่เขาอยากพบเซซิเลียก็เพราะว่า เธอไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขา เขาก็เลยกังวลเพราะไม่รู้ว่าเธอจะวางแผนทำอะไรอยู่ หรือว่าบางทีเขาอาจคิดว่าเซซิเลียกำลังหาทางกีดกันเขากับลีแอนลับหลังเขาอยู่ก็ได้
จะไม่มาเจอกันอีก เซซิเลียพูดแบบนั้นงั้นเหรอ ฉันเคยเจอเธอเมื่อสิบสองปีก่อน ตอนนั้นฉันได้ไปทำอะไรให้เธอโกรธไหมก็ไม่รู้ นั่นมันคงเป็นเหตุผลที่เธอไม่อยากเจอฉันใช่ไหม ฉันจำไม่ได้เลยว่าได้ทำอะไรแบบนั้น เพราะงั้นฉันก็เลยอยากเจอเธออีก และจะได้ถามเธอเหมือนกันว่าเพราะอะไร ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ ฉันก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเราใหม่
เอ่ออะไร อะไรนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ของเราใหม่งั้นเหรอ หรือว่าเขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน เพื่อที่จะได้แต่งงานกับดีแอน บางทีเขาอาจต้องการจะยกเลิกการมั่นของเราแบบดีๆก็ได้นะ เป็นความจริงที่เขาต้องการยกเลิกการมั่นกับเซซิเลีย ถ้าดูจากจุดยืนทางการเมืองของเขาแล้วแล้วก็ คงจะไม่ดีแน่ ถ้าคิดจะเป็นศัตรูกับตระกูลซิลวี่ พ่อแม่ของเซซิเลียก็ดูมีความสุขมาก เมื่อตอนที่เรามั่นกัน ถ้าเกิดการมั่นของพวกเราถูกยกเลิก เพราะว่าเขาเลือกที่จะแต่งงานกับลูกสาวบารอนแทนแล้วแล้วก็ พวกท่านก็คงต้องโกรธมากแน่ๆ ดังนั้นเขาอาจจะต้องการให้เซซิเลียไปอยู่ฝ่ายเขา เพื่อที่จะให้เธอได้ทำหน้าที่เป็นไม้กันหมา ระหว่างเขากับพ่อแม่ของเธอ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ฉันก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมก็ถึงอยากจะเจอกับเซซิเลียนะ คือว่านายไม่ได้เกลียดเซซิเลียหรอกเหรอ
ก็แน่สิ ฉันจะไปเกลียดคนที่ฉันไม่ได้เจอมาสิบสองปีได้อย่างไงกัน
งั้นเหรอ อืม ฉันเข้าใจแล้ว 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 ออสการ์ไม่ได้เกลียดเซซิเลียสินะ อย่างน้อยที่สุดก็ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะเกลียดเซซิเลียพอที่จะสั่งฆ่าเธอได้อีกต่อไปแล้ว นี่มันช่างเป็นข่าวดีสำหรับฉัน ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถออกห่างจาก Bad End นรกนั่นได้มาอีกก้าวหนึ่งแล้วสินะ เซซิเลียนะไม่ได้เกลียดนายหรอกนะออสการ์ เพียงแค่สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เธอไม่สามารถออกมาเจอนายได้เท่านั้นเองอะ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงงั้นเหรอ
เออเอออันนั้นมัน มันเป็นความลับ
เอ้า เฮ้ย
เอาเป็นว่าเธอไม่ได้เกลียดนายหรอกนะ ไม่เป็นไรนะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม นายจะต้องได้เจอกับเธอแน่นอน ขอบใจนะออสการ์ ฉันดีใจจริงๆที่ได้รับฟังเรื่องราวของนายแบบเนี้ย ยังไงก็โชคดีล่ะ ฉันจะคอยเชียร์นายต่อไปนะ ท่านเซซิน ท่านเซซินคะ เออโอ้ฉันไปก่อนนะ ฉันหวังว่าเราจะช่วยเหลือกันและกันแบบนี้ต่อไปนะ ท่านเซซิน ฉันอยู่นี่ เมื่อใดที่ออสการ์เสนอยกเลิกการหมั้น เมื่อนั้นฉันจะออกไปเจอเขาอย่างเป็นทางการ แล้วก็อวยพรให้กับเขา ถึงตอนนี้ลีแอนจะกำลังอยู่ใน route ของเจ็ดก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเราจะเปลี่ยนมันไม่ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราแล้วล่ะนะ ยังไงก็เถอะยังพอมีเวลาอีกมากสำหรับ route ของออสการ์แล้วนะ นายต้องทำได้แน่ ออสการ์
เป็นอะไรของเขากันนะ ทำไมหน้าฉันถึงได้ร้อนแบบนี้ล่ะ
อย่างที่คิด มีใครบางคนกำลังแอบมองฉันจริงๆด้วย ฉันก็คิดว่าฉันรู้สึกไปเอง แต่ว่าตอนที่อยู่เต็นท์พยาบาล ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนว่าถูกสายตาของใครบางคนแอบมองฉันอยู่ตลอดมื้อค่ำเลย ฉันมั่นใจ แต่ว่ามันเป็นใครกัน ตอนที่ทานมื้อค่ำอยู่ ก็มีคนอยู่เยอะด้วยสิ คิดไม่ออกเลยแฮะ นี่ ออสการ์
เออเอออะไร
ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังมองฉันอยู่นะ
ฉันไม่ได้แอบมองนายเลยนะ
ฉันก็รู้หรอกนะว่าไม่ใช่นายนะ แล้วทำไมนายต้องหน้าแดงอย่างนั้นด้วยล่ะ
เออโอ้งั้นเหรอ
นายนั่งถัดจากฉันตอนกินข้าวมื้อค่ำใช่ไหมะ นายเห็นใครจ้องมาที่ฉันบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่นะ ฉันไม่เห็นใครทำแบบนั้นเลย
อ๋อ งั้นหรอกเหรอ หรือว่านักฆ่านั่นอาจจะกำลังเฝ้าตามฉันอยู่ มันก็จริงอยู่นะ ที่นักฆ่านั่นจะกำจัดแค่ผู้ถูกเลือกเท่านั้น แต่ตอนนี้ในโลกใบนี้ ก็ยังไม่มีใครตกเป็นเหยื่อสักคนเลยนี่นา หรือว่ามันจะรู้ว่าฉันปลอมตัวเป็นผู้ชาย แล้วก็จะมาเพื่อฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ แต่ว่ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นในเกมเลยนี่นา
นี่ นายจะไปอาบน้ำไหม ถ้านายไม่รีบแล้วก็โรงอาบน้ำจะปิดแล้วนะ
นายนี่ดูปกติจังเลยนะออสการ์ ฉันคิดว่าองค์ชายจะใช้โรงอาบน้ำไม่ได้ซะอีกอะ
ถ้าไม่ใช่โอกาสแบบนี้ ก็คงไม่มีใครได้อาบน้ำร่วมกับฉันหรอก อีกอย่างทุกคนก็เป็นชนชั้นสูงเหมือนกัน มันก็เลี่ยงไม่ได้นี่นะ
ฉันก็ชอบอาบน้ำร่วมกับทุกคนในห้องอาบน้ำใหญ่ๆเหมือนกันนะ แต่ว่าสถานการณ์ของฉันในตอนนี้คงทำไม่ได้หรอก ฉันขอผ่านแล้วกัน ฉันไปอาบน้ำในห้องน้ำดีกว่า
เอ้า เอางั้นเหรอ
โอ้ หรือว่านายอยากจะไปอาบน้ำด้วยกันก็ได้นะ ผู้ชายโป๊สองคนอาบน้ำด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีทางเด็ดขาด อีกอย่าง ฉันมีเซซิเลียอยู่แล้วนะ ฉ-ฉันไม่ต้องการนาย ฉ-ฉันไม่
เอออืม นายไม่ต้องปฏิเสธขนาดนั้นก็ได้ โอเคปะเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเซซิเลียด้วยล่ะเนี่ย
ฉันไปก่อนละ
ฮะ อ้าย นั่นไง ตรงนั้น มีใครบางคนกำลังแอบมองอยู่ที่หน้าต่างด้วยล่ะ
อะไร ไม่เห็นจะมีใครเลย
อะอะไรเนี่ย
นี่มันชั้นสามนะ นายคิดว่าจะมีใครปีนขึ้นมาที่นี่ได้งั้นเหรอ
มันก็ถูกของนายอะนะ
นี่ เซซิน ถึงนายจะดูเหมือนพวกโง่แค่ไหนก็เถอะ แต่ว่านายคงไม่โง่พอที่จะใช้ทางนี้ผ่านเข้าออกห้องหรอกใช่ไหม
มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิฟะ
งั้น ดูนี่สิ ข้างล่างนั่น
ฮะ